ก็เป็นบุคคลสาธารณะเขาก็เป็นสิทธิ์คิด มึงบวชมา30 ปีวันนี้มึงสึกออกมาเนี่ยมึงก็เด่นดังมาร้องสมปองนะจ๊ะสมปองนะจ๊ะอะไรมาเนี่ยนะกูไม่ได้อิจฉามึงนะเว้ยกูต้องบอกมึงว่ามึงต้องมาท้าเตะปากกูนะถ้ามาเตะปากกูกูสู้มึงอ่ะไม่ได้กลัวมึงอยู่แล้วกูออกกำลังกายทุกวันนะครับ ก็นี่เขาพูดถึงมึงไง คือพี่ศรีเขาจะไปร้องมึงแล้วตอนนี้รู้ไหม เรื่องที่มึงไปซื้อที่จริงหรือเปล่าหรือว่า10 ล้านเนี่ยเดิมทีมึงบอกว่า มึงเนี่ยไปทำอะไรนะ ไปสร้างโรงเรียนให้กับเด็กอะไรมาเนี่ย อันนี้มีข่าวนะมีข่าวว่าที่เป็นหนี้10 ล้านเนี่ยไม่ใช่ไปซื้อที่นะ บอกว่าเอาเงินเนี่ยไปสร้างโรงเรียนอะไรมาเนี่ย นี่แหละดังมากเด่นมากเขาต้องตรวจสอบ สวัสดีครับผมถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ สวัสดี FC แฟนคลับที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศวันนี้ออกมาพูดมาคุย ในประเด็นหลายคนบอกว่าทำไมจะพูดถึงพศทิศสมปอง วันนี้พี่ศรีสุวรรณจันยาบอกว่า ถ้าหากมีการไปซื้อที่ดินนะแล้วก็ไปซื้อที่ดินถ้าเป็นสปก.เนี่ยเขาห้ามจำหน่ายจ่ายโอน ให้บุคคลภายนอกต้องมีการตรวจสอบแน่นอนครับ วันนี้ก็เป็นประเด็นเลยฮะเป็นประเด็นเลยว่าระหว่างศรีสุวรรณจันยาพี่ศรีของเรา กับพี่ทิศสมปอง ซึ่งสึกออกมาแล้วนะเป็นมหานะครับ ออกมาร้องเพลงสมปองนะคะเจอสมปองอะไรผมร้องไม่ได้ผมไม่รู้นะครับ ก็มีประเด็นอีกนะฮะถามว่าเจ๊ติ๋มและเจ๊อะไรที่เป็นทีวีพูนะฮะออกมาประจานบอกว่าไปรีโนเวทบ้านให้อยู่ห้องหนึ่ง700,000แล้วก็ซื้อตู้แช่ไวน์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่สมปองเนี่ย นะฮะดื่มไวน์ไหมฮะกินไวน์ก็ดีนะฮะกินไวน์ก็ดีกว่ากินเหล้านะไวน์มันจะเมาเร็วนะเพราะว่า เหล้าเนี่ย เมาเร็วกว่าไวน์แต่ไวน์เนี่ยคือถามว่ามันถ้ากินมันเมาแบบเนิบนาบอะ เมาแบบโอ้โหแบบถ้าใครไม่เคยกินไวน์ไม่รู้หรอกครับนะครับไวน์มันก็เริ่มตั้งแต่10 ดีกรี13 ดีกรี15 ดีกรีนะครับ แต่วันนี้มีคนมาแฉทิศสมปองบอกว่าเงิน 10.9 ล้าน เป็นเงินที่นำไปซื้อที่ดินสวนยาง นะก็มีหนี้ต้องไปจ่ายนะครับให้กับธุรกิจสีเทาดอกเบี้ยนอกระบบ ก็เป็นสิทธิ์นะฮะวันนี้มีสิทธิ์ตรวจสอบนะฮะว่า คุณไปซื้อที่ดินเนี่ยซื้อกับใครยังไงก็เป็นเรื่องของพี่ศรีสุวรรณจันยาตรวจสอบ หลักๆวันนี้ออกจากบ้านนะครับติ๋มทีวีพู โดยที่ไม่บอกกล่าวเล่าสิบเขาก็ประจานอ่ะ จริงๆเนี่ยมันอย่ากินบนเรือนขี้รบหลังคานะครับ คือผมเนี่ยไปบ้านใครก็ต้องไหว้ นอนบ้านเขากินข้าวบ้านเขาต้องบอกเขากลับบ้านก่อนนะครับออกบ้านก่อนนะครับ อันนี้ผมว่าเด่นดังไหนก็ช่างพี่น้องครับผมถึงบอกว่า การบวชเนี่ยนะฮะการเล่าเรียนศึกษามันไม่ได้บอกว่าเป็นคนดีนะ วันนี้มาพูดไม่ว่าสมปองไม่ดีนะน้องสมปอง กูพูดได้ว่ามึงบ่ดีเด้อหำนะฮะมึงไปร้องเพลงกับแบบประจักษ์ชัยกับเซียวกูนี่แหละ ทุกคนกับผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละนะฮะ มาขำเอ้ยมึงไปร้องเพลงกับสมปองนะจ๊ะมึงเต้นงอกแงกก็ว่าไป กูบ่ว่ามึงดอกหำเอ้ย หลักๆเนี่ยมึงต้องโปร่งใส มึงนี่เขาก็มาแฉมึงแหละเห็นบ่ คือมึงเรียนดังหลายอ่ะไผว่าถึงนะมึงเนี่ยครับนะเห็นไหมฮะผู้ภาษาอีสาน เขาพูดถึงว่าดีครับผมสมปองนะครับไม่ยุ่งกับรายการ3รายการแล้ววันนี้นั่นบ่เขาก็มาแฉมึงที่วีภู เขารีโนเวทบ้านที่มึงอยู่มึงไอ้ฮานะ ห้อง700,000เขาบอกเนี่ยนะแล้วก็ซื้อตู้แช่ไวน์ กูได้ข่าวที่หาอีกนะ ไอ้ตู้แช่ไวน์เนี่ยมันดังนะเว้ยเพราะอะไรครับมีคนไปถ่ายรูปนะหนึ่งในเกียรติเสียกกตเนี่ยมีตู้แช่ไวน์ ท่านเกียรติเสียกกตว่ามันไม่ใช่ ผมเอาไปแช่ น้ำผลไม้ ก็แน่นอนครับไวน์เนี่ยมันหมักมาจากผลไม้ คือไวน์ทำมาจากการหมักผลไม้ให้เป็นยีสต์แล้วก็กลั่นออกมาเป็นไวน์ นะ แต่มึงหมูให้สั่งเขาซื้อตู้แช่ไวน์มาให้มึงเนี่ยมันก็สุดยอดแล้ว พี่ก็เห็นใจเองนะเว้ยเองอยากรวยนะครับ เองไปซื้อที่สวนยางจริงไหมก็เอามาไลฟ์สดบอกเขาหน่อยแก้เสียประเด็นนะเว้ย นะว่าไอ้ติ๋มเนี่ย ทีวีพูเนี่ยนะให้เองไปอยู่ในบ้านเขาเนี่ยอยู่ในฐานะอะไร ในฐานะผู้อาศัย หรือผู้ร่วมทุน หรืออะไรอ่ะนะก็ชี้แจงเขาหน่อย เขาบอกว่าเขาไม่อยากฟ้องเองนะเว้ยย้อนหลังอ่ะไม่อยากฟ้องเขาบอกว่าเงี้ย แล้วก็ที่บอกว่าเป็นหนี้ 10.9 ล้านเนี่ยไปซื้อที่ดิน300 ไร่ทำสวนยาง แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา แล้วก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเขาเดือนละ300,000เนี่ยจริงไหมเองมาชี้แจงเลยเป็นข้อๆชาวบ้านเนี่ยดูอยู่นะเองก็ชี้แจงไม่ชี้แจงก็ช่าง แต่ติ๋มทีวีพูเขาก็คิดดีนะว่าเอ้ยเป็นหนี้ 10.9 ล้านเนี่ยให้ทำรายการ3รายการเพื่อที่จะให้ มีเงินใช้หนี้นะครับ ก็บอกว่าเดิมทีมีข่าวนะอันนี้ข่าว เป็นข่าวลือข่าวเท็จไม่รู้ว่า ตอนเป็นหนี้10 ล้านเนี่ย บอกว่าถ้าหากผมสึกออกมาเนี่ยนะ ต้องให้ มีตำแหน่งนะอยากไปอยู่พรรคเพื่อไทยตอนนั้นศิระเจนจาคะเนี่ยพี่ศิระก็บอกว่าเอ้ย มาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐสินะ ก็ไม่ได้มาเพราะว่าเขาไม่เอาอยู่แล้วแหละ จะไปอยู่เพื่อไทยต้องเป็นโฆษกพรรคต้องมีเงินเดือนต้องมีเงิน pocket money เฮ้ยการเมืองไม่อย่างนั้นนะเว้ยนะแต่สุดท้ายมีคนใจดีนะเจ๊ติ๋มเนี่ยเจ๊ติ๋มทีวีพูเนี่ยก็เอาไปอยู่ด้วย นะ renovate บ้านให้นะห้องให้700,000เนี่ยโอ้โหแพงนะ กูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่วะ มันจะรีหาพ่อหาแม่อะไร700,000อ่ะ นะสร้างบ้านหนึ่งอ่ะ 3-4 แสนก็หรูแล้ว อันนี้ทำรีโนเวทห้องเนี่ย700,000ถือว่าแพงมากนะ เนี่ยก็ต้องให้มันทำด้วย และประการต่อมานะคือถามว่าแล้วไปอยู่บ้านเขาเนี่ยอยู่ในฐานะอะไรผู้อาศัยหรือผู้ร่วมทุน ก็เป็นบุคคลสาธารณะเขาก็เป็นสิทธิ์คิด มึงบวชมา30 ปีวันนี้มึงสึกออกมาเนี่ยมึงก็เด่นดังมาลองสมปองนะจ๊ะสมปองนะจ๊ะอะไรมาเนี่ยนะกูไม่ได้อิจฉามึงนะเว้ยกูต้องบอกมึงว่ามึงต้องท้าเตะปากกูนะถ้ามาเตะปากกูกูก็สู้มึงอ่ะไม่ได้กลัวมึงอยู่แล้วกูออกกำลังกายทุกวันนะครับ ก็นี่เขาพูดถึงมึงไง คือพี่ศรีเขาจะไปร้องมึงแล้วตอนนี้รู้ไหม เรื่องที่มึงไปซื้อที่จริงหรือเปล่าหรือว่า10 ล้านเนี่ยเดิมทีมึงบอกว่า มึงเนี่ยไปทำอะไรนะ ไปสร้างโรงเรียนให้กับเด็กอะไรมาเนี่ย อันนี้มีข่าวนะมีข่าวว่าที่เป็นหนี้10 ล้านเนี่ยไม่ใช่ไปซื้อที่นะ บอกว่าเอาเงินเนี่ยไปสร้างโรงเรียนอะไรมาเนี่ย นี่แหละดังมากเด่นมากเขาต้องตรวจสอบไอ้หำเอ้ย นะมึงกับคนอีสานให้กูนี่แหละ มึงดังมันเด่นหลายเขาก็ต้องถามมึงแหละแต่มึงต้องไปเคลียร์นะกับเจ๊ติ๋มนะเจ๊ติ๋มถือว่าดีนะเว้ย เขาซื้อเสื้อผ้าให้มึงเป็นแสนบาทนะ แต่กูแม่งใส่เสื้อตัวละ30 บาทเนี่ยเชื่อไหมพี่น้องครับผมใส่เสื้อตัว40 บาทเนี่ยเสื้อ ใส่เกงในตัวละ19 บาทนะครับแล้วก็กางเกงก็ตัวหนึ่งไม่เกิน50 บาท เพราะทุกวันนี้กางเกงในเนี่ยซื้อ5 ตัว 100พอดีแฟนไปซื้อมาให้เนี่ย6 ตัว 100กูใส่แม่งเกงในตัวละ6 ตัว 100ถูกกว่ามึงอีก เขาบอกว่ามึงไปเรียกเอาเสื้อผ้าเขาโหเป็นแสนน่ะ ต้องแบรนด์เนมลาคงลาคอสเอโลไม่รู้นะอันนี้เจ๊ติ๋มพูดนะ ทางดีมึงเอาเสื้อไปคืนเขา นะครับ อันนี้เขาซื้อให้มึงเนี่ยเขาบริจาคหรือว่าเขาซื้อเตรียมใจเขาให้เนี่ยคือถามว่าให้โดยไม่มีสิ่งตอบแทนคือให้เปล่า แต่ถ้ามึงใส่แล้วว่ามึง จิตตะขวางใจกางเกงในใส่ไปแล้วนะมันคันหำมึงก็ไปคืนเขา เสื้อใส่แล้วมันคันขี้กากขี้เกียจมึงก็ไปคืนเขาซะ นะเขาว่าเป็นแสนนะเว้ยไอ้หำไอ้ทิศ ไอ้ติ๋มเนี่ยที่พูดว่า มึงเรียกเอาเสื้อเนี่ยนะเสื้อผ้าเนี่ยยังแพงเลยอ่ะเป็นแสนเขาก็บ่นนะเขาก็บ่นเขาว่าเขานี่ก็น้อยใจอ่ะเขาประจานมึงเลยตอนเนี้ยประจานเลยอ่ะ มึงเอาเสื้อไปคืนเขาซะ ถ้ามึงก็เผาทิ้งแม่งซะบอกว่าเจ๊ติ๋มครับ เจ๊ติ๋มประจานผมใช่ไหมผมเผาแม่งทิ้งเลยเสื้อเนี่ยกูไม่ใส่แล้ว มึงไม่ใส่นะไอ้สมปองบอกมึงไปหาซื้อเสื้อกูว่าตอนนี้มึงมีเงินหลายล้านแล้วแหละ ไปซื้อเสื้อเหมือนกูใส่นี่ไหมตัวละ40 บาทใส่สบาย ไม่ต้องไปเอาของใครมานะไม่ต้องไปหนี้บุญคุณใคร ไหมไปซื้อทุกวันนี้เสื้อตัว30 บาท40 บาทซื้อมือสองในห้างเนี่ยขายเลยตัวละ50 บาทใส่ที่สบายๆเลยนะเห็นไหมเราไปอยู่บ้านเขา ซื้อเสื้อให้เขาก็ทวงมึง นะ แล้วเขาก็ว่าเขาจะฟ้องมึงด้วยนะรู้ป่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะฟ้องไม่รู้เขาว่าไม่อยากฟ้องหรอกนะเขาบอกว่ารีโนเวทบ้าน700,000เอาเสื้อมาให้เลือกเนี่ย100,000แล้วก็ มีหนี้ต้องจ่าย โอ้เยอะแยะเลยนะฮะ เป็นประเด็นนะพี่น้องครับวันนี้พูดถึงทิศสมปองเฉพาะเลย สมปองนะจ๊ะสมปองนะจ๊ะอันนี้บุญนะบุญนะไม่สมปองผมบอกเลยว่า คือไม่ได้เหยียดหยามแต่ว่า เสื้อผ้าเขาน่ะ ถ้าหากใส่แล้วไม่สบายมึงเผาทิ้งเลย สมปองมึงเชื่อกู บักคำ บักทิศสมปอง เขาทวงเสื้อเนี่ยมึงจะไปใส่เขาเห็นเลยมันเสนียดจันไร นะ มึงต้องใส่หรอกเสื้อตัวหนึ่งตัวละ สายพันก็ช่าง นะบริจาคเลย ถ้าไอ้ติ๋มมันจะได้คืนนะไอ้ติ๋มทีดีพูอะไรทีดีพูเนี่ยเอาไปคืนมัน นะศักดิ์ศรีมีไว้คนอีสานน่ะ ไอ้ห่า มึงไม่ไปยาซื้อเสื้อผ้าใส่หรือไงวะ ถามแค่นี้อ่ะคืนเขาเลย ทุย ถามว่ามึงใส่กางเกงในตัวละ19 บาทเหมือนกูเนี่ย นะครับ6 ตัว 100ไม่ถึง19 บาทเลย นะครับมึงใส่เสื้ออะไรก็ได้มึงไม่ต้องใส่เสื้อแบรนด์เนมหรอก ถามว่าใส่เสื้ออะไรมึงก็ใส่ได้เหมือนกันนะกูแนะนำมึงนะสมปองมึงเอาเสื้อไปคืนมันซะ ประเด็นแรกมึงรักษาศักดิ์ศรีเนี่ยความเป็นพศ พระสงฆ์อดีตพระสงฆ์แล้วก็เป็นทิศ แล้วก็เป็นคนอีสานเอาเสื้อไปคืนเขาซะ อันดับแรก มึงไอ้ประจักษ์ชัย มักประจักษ์ชัยไหทองคำมักเซียวมักสนตีน มึงก็ซื้อให้มันใส่ดีวะ เนี่ยเขาที่ภูเนี่ยเขาทวงมาแล้วเนี่ย ซื้อสมปองตอนนี้มึงก็เป็นเพื่อนประจักษ์ชัย ไหทองคำมักสนตีนมึงซื้อให้มันใส่ซะ เสียตัวเมื่อกี้บาทมึงจะไปใส่เยี่ยอะไรวะของแพงมากมายนักหนา ใส่แล้วก็ใส่ได้มันหุ้มร่างกายได้ดูดี คือพี่น้องครับการใส่เสื้อผ้ามันต้องใส่ยี่ห้อแพงหรอกหลายคนติดแบรนด์เนมโน่นนั่นนี่ผมไม่สนใจ ใส่แม่งอะไรคือถามว่าให้สุภาพ ไอ้หาส้นตีนไปใส่เสื้อแบรนด์นงแบรนด์เนม วันนี้โอ้โหละอายว่ะแม่งมึงอย่าให้เขาว่าให้มันเสียศักดิ์ศรีคนอีสานว่ะนะอันดับแรกมึงเอาถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงในถอดรองเท้าถอดทุกอย่างไปคืนอีติ๋ม ทีวีพูซะ ถ้ามึงไม่มีกูจะบอกประจักษ์ชัยโทรหามันพรุ่งนี้ไอ้ประจักษ์ชัยมึงซื้อเสื้อผ้าให้บักสมปองใหม่ รักษาศักดิ์ศรีคนอีสานนะ ประเด็นต่อมามึงแก้ทีละประเด็น ว่าไอ้10 ล้านเนี่ยมึงเป็นหนี้เนี่ย มึงเป็นหนี้เพราะไปซื้อที่อย่างอีติ๋มพูดไหม หรือว่ามึงอ่ะ เป็นกรณีว่าเอาไปสร้างโรงเรียน มันต้องมีหลักฐานนะเว้ย เป็นพระแม่งเป็นหนี้10 ล้านกูก็งงเหมือนกันนะเว้ย 10 ล้านไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะเว้ย คือเป็นพระอยู่ดีๆนี่เป็นมหาเนี่ย นะเป็นพระเนี่ยไปไหนเขาบริจาคนะเว้ยทำบุญนะทำบุญเขาทำบุญเยอะได้บุญเยอะนะเว้ย คนเนี่ยนะ อยากเอาพระมหาสมปองไปเทศไปอะไรเนี่ยเขาอยากนะไปออกรายการไอ้กรรชัยหนุ่มกรรชัยพี่หนุ่มเนี่ยเขาก็ให้เงินอยู่แล้วแต่ประเด็นที่ว่ามันต้องเคลียร์ ว่าอย่าให้พี่ศรีผมเนี่ยพี่ศรีสุวรรณเนี่ยพี่ศรีผมนะพี่ชายผมเนี่ยไปตรวจสอบคุณนะ พี่ศรีตรวจสอบไปแล้วว่าเอ้ยไม่ได้นะเน้นต้องตรวจสอบบอก <laughs> ศรีตรวจสอบแน่นอน ว่าเอ้ย พี่ศรีผมสึกแล้วนะ ตอนนี้ผมสึกนะ ผมไม่ใช่พระนะ เตะปากพี่ศรีเลยนะโอ้โห คำพูดนี้พี่ศรี ได้ทีกูเอาคืนว่ะ <laughs> เอาคืนอ่ะตอนเนี้ยศรีเอาคืน นะนี่ศรีนะจ๊ะ เนี่ยศรีสุวรรณไล่ร้องทุกคนน่ะร้องแม่งแหลกลานน่ะ นี่ครับพี่น้องครับกรรมมันเร็วนะ คือสึกมาปั๊บไม่มีคนดูแลไอ้ติ๋มก็ประจานชิบหายเลย สึกมาปุ๊บเนี่ยกางเกงไม่มีใส่ ฉันเนี่ยเป็นคนซื้อเสื้อผ้าจัดเสื้อผ้ามาให้เขาใส่ นะใส่เขาก็เอาได้ของแบรนด์เนม เนี่ยเรื่องจริงนะ คิดว่าเรื่องจริงว่าไอ้ติ๋มเนี่ยมันคงไม่โกหกหรอก ไอ้ติ๋มทีวีพูไม่โกหกเพราะว่ามันคงจัดหา ไอ้ติ๋มนั้นก็คงเลยคิดว่า เอาสมปองมาจัดรายการมีเงินมีทองใช่ไหม ก็อาจจะแบ่งประโยชน์กัน แต่อาจจะว่าบอกว่าเอ้ย สมปองแม่งอยากร่ำรวยปุ๊บ รู้ทางลัด ก็ธรรมดานะ มันก็อยากรวยทั้งนั้นแหละคนเราแต่ว่ามันก็ต้องมีเหตุมีผล คือก็แก้ประเด็นไปน้องเอ้ยเองก็คนอีสานบ้านเดียวกับอ้ายนี่แหละ อ้ายก็เป็นห่วงเอง นะเองคนชัยภูมิใช่ไหม เสื้อผ้าถ้าไอ้ติ๋มมันหวงแหน มันจะได้คืนเองก็ไปคืนมันเองก็ สั่งเขา ซักแล้วก็รีดแล้วมาส่งคืนเขาเองก็หาซื้อใหม่นะครับ ใส่อะไรก็ใส่น้องเอ้ยขอให้มันเรามีคิดดีพูดดีทำดีเดี๋ยวมันก็ไปได้แล้วนะสมปองนะ อย่าให้เขาดูถูกเราได้นะครับเราไม่มีเราก็ มีตาม อยู่แบบตามมีตามเกิดนะอย่าไปดิ้นรนมันมากกูสอนมึงนะ ถามว่ามึงไปใส่อะไรเหี้ยอะไรเป็นแสนซื้อผ้าเป็นแสนโอ้ย กูว่ามันเผาเลยกูนี่ใส่เสื้อตัวนึง40 บาทเลยหำเอ้ย กูเป็นผู้เชี่ยวชาญสสนะเว้ยสมปองรู้ป่ะ นี่ผู้เชี่ยวชาญสส เป็นที่ปรึกษาพรรคการเมืองเป็นตัวแทนพรรคการเมือง ประจำจังหวัดศรีสะเกษกูยังใส่เสื้อตัวละ30 บาท40 บาท ซื้อเสื้อผ้ามือสองอยู่ในห้างใส่เลย มึงรักษาศักดิ์ศรีซะหำเอ้ยนะเอาเสื้อผ้ามาคืนเขา พรุ่งนี้มึงถอดเลย ว่าไอ้ติ๋มเอ้ยติ๋มทีวีพูนะกูฝากถึงมึงนะ กูคนอีสานกูรับไม่ได้ ไอ้หาไอ้เจ๊มึงอ่ะให้เขาแล้วมึงก็ไม่คนวิจารณ์เขา นะ สมปองมันก็มีมันสึกมามันก็มีกางเกงในใส่อะพระห้ามใส่กางเกงในเนี่ย ถูกไหม มันก็ต้องไปซื้อกางเกงใน มันบอกว่าผูกรองเท้ายังไม่เป็นเลยก็เข้าใจมันนะแต่ว่าให้มันแล้วก็ไม่ทวงคืนอ่ะมัน มาทวงภายหลังก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ ก็ว่าไปแต่ว่าสมปองกูว่ามึงคืนเขาซะ พรุ่งนี้มึงเอาเสื้อผ้าทั้งหมด ที่ไอ้ติ๋มเนี่ยนะซื้อให้มึงเนี่ยซัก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  แล้วก็ส่งเขารีดแล้วก็เจ๊ครับ ผมสมปองครับพี่น้องครับผมที่สมปองมื่อนี้ผมสิขอเอาเสื้อผ้าของเกติ๋มขึ้นให้ ก็คืนเข้าไปซะ คืนเข้าไป เพราะว่า มึงก็ซื้อใหม่ นะถ้ามึงไม่มีกูมีเสื้อผ้าเยอะแยะเลย ของแอร์ร็อกเอโร่กูไม่ใส่ทุกวันกูไม่ใส่แบรนด์เนมเพราะว่ามัน คือแก่ตัวมาเนี่ยกู50แล้ว มึงก็45ไม่จำเป็นต้องใส่ของมีราคาหรอกแต่ของสะอาด จริงๆของ ไม่แบรนด์เนมเนี่ยไม่มียี่ห้อหมดแหละยี่ห้อไม่ดังมันก็สะอาดเหมือนกันใส่ได้เหมือนกันขอให้จิตใจดี พี่แนะนำเองประเด็นแรกเองเอาเสื้อผ้าหนึ่งเอากางเกงใน นะฮะกางเกงใน ถุงเท้ารองเท้าเสื้อผ้าไปคืนจิติ๋ม ทีภูว่าเจ๊ครับขอบคุณครับเจ๊ เจ๊ขอ บุญคุณทวงคุณผมก็คืนให้เจ๊ไป สอง แก้ปัญหาเรื่องนี้ว่าเป็นหนี้10 ล้านเนี่ย 10.9 ล้านเนี่ย ว่าถ้าเจ๊ติ๋มนี่นะทีวีภูเนี่ยใส่ร้ายมึงว่ามึงเนี่ยเอาเงินไปซื้อที่สบก.ปลูกสวนยางมึงก็ฟ้องเจ๊ติ๋มซะ นะฮะที่สบก.เนี่ยเขาห้ามซื้อนะเว้ย ห้ามซื้อขายกันเพราะว่ามันที่ของรัฐ เขาห้ามจำหน่ายจ่ายโอนนะครับมันตกทอดทางมรดกเท่านั้น นะครับรัฐให้ทำกิน มึงก็จะไปงมงายตอนนี้มึงก็เอาเงินคืนกับ คนที่ขายที่ให้มึงอ่ะซะ ก็ว่ากันไปนะวันนี้ก็ไม่อยากพูดมากเพราะว่า พี่ศรีเขาคงไปร้องอ่ะนะครับการถือครองที่ดินของรัฐ แล้วเรื่อยมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่ก็ถือว่าเป็นกรณีที่เป็นผู้มีอิทธิพล เองก็ถูกตรวจสอบ สิ่งสำคัญคือ สอนมึงนะมึงก็นอนบ้านเขามึงต้องมาชี้แจง3 รายการมึงไม่ทำเขาแล้วมึงมาชี้แจงว่าไอ้ติ๋มเนี่ยซื้อเสื้อให้มึงจริงไหม100,000สร้างห้อง700,000ให้มึงจริงไหม มึงมาอยู่บ้านเขาเขาทอดไข่ให้มึงกินไหมอยู่ในฐานะอะไรฐานะคนใช้คนรับใช้ ก็ว่าไปอ่ะโอ้ห้องนอนต้องมีตู้ไวน์ เอาเขามันแดกไวน์ไงมันคงไม่ดมอ่ะดมไวน์อ่ะดมไวน์ <laughs> คิดว่าสมปองไงดมไวน์อ่ะ นะมันมีห้องแช่ไวน์เนี่ย มันจะขายไวน์หรือว่ามันจะเอาไว้ทำไมอ่ะมันต้องแดกไวน์เดี๋ยวมันกินไวน์ สมปองสมปองนะจ๊ะ อันนี้บุญนะจ๊ะบุญ กูได้ทีกูขี่มือกูไม่ว่าหรอกไม่ได้ขี่หรอกว่ามึงคนบ้านเดียวกู อย่าให้เขาดูถูกได้นะ สรุปพี่น้องครับวันนี้ออกมาพูดทิศสมปอง ก็ประเด็นที่ว่าดังมากอยากรวยมากกูไม่รู้หรอกว่ามึงรวยไม่รวยสิ่งสำคัญมึงต้องมีศักดิ์ศรีว่ะน้อง ศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนกูเนี่ยต้องมีศักดิ์ศรี อย่าให้เขาดูถูกเราได้ นะฮะ ถ้าเขาดูถูกเราได้เหมือนว่า หมิ่นเกียรติเรา พรุ่งนี้แม่งบอกเอาเสื้อผ้าไปคืนติ๋มซะนะ ถ้า กูไม่มีเงินเยอะนะเว้ยกูก็มีเสื้อผ้ามึงใส่ได้ก็ใส่ไปกูซื้อตัวละ30 บาท40 บาทมือสองนะในห้าง วิกซีเนี่ยเสื้อผ้ามาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะมึงจะได้สนใจบอกกู นะครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยในประเด็นที่เรื่องของอะไรคนว่าทิศสมปอง ประเด็นดราม่าหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไอ้10 ล้านเป็นหนี้ค่าอะไรแล้วต่อมาก็มีการแฉโดยใครยังไงนะครับก็ว่ากันไปแต่วันนี้ผมก็ยังรักศักดิ์ศรีความเป็น คนอีสาน ถ้าหากว่าเขาดูถูกเรานะน้องนะ เนี่ยใส่แว่นตาก่อนนะน้องนะใส่แว่นตาก่อนนะ เนี่ยรอไปกูว่ากูก็รอกันนะ มึงเอาไปคืนเขาซะเสื้อผ้านะ วันนี้ก็ฝากถึงสมปองนะน้องนะ ถ้ามึงไม่มีมึงไปทำงานกับประจักษ์ชัยประจักษ์ชัยเอ้ยเซี่ยวเอ้ยซื้อเสื้อผ้ามาสมปองใส่เนี่ย ก็อย่าเอาของอยู่หอแพงหลายตัวละ30 บาท40 บาทกับพ่อละนะวันนี้พี่น้องครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ออกมาพูดมาคุยในประเด็นที่เกิดขึ้นเพื่อให้ เป็นอุทาหรณ์สอนใจการไปพึ่งพาใครการไปร่วมจิตใครเนี่ยมันต้องดูให้ดี การ ไปมาลาไหว้ อย่าให้เขาด่าเราได้เราเป็นคนอีสานเราต้องรักศักดิ์ศรีพี่น้องครับวันนี้ผมบุญถาวรราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา